ไม่เป็นไร
ขึ้นมาขึ้นไปขึ้นไป
ไปขึ้นไปง่ายๆ
ค่อยไปค่อยไป
ดึงช่วยไหมดึงช่วยไหมคน ดึงช่วยดึงช่วยดึงอีก
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเชือกจะขาดมันเป็นไม้นะ
พอก่อน
ดึงเลยน่าจะดึงเลยเนาะมันหมุนเนาะ
มีเส้นไหมมีเส้นไหมมาดี
สี่ประตูเนาะ ฮะสี่ประตูอ่ะ
เมื่อกี้โยนไปให้เขาเลยเนี่ย
สี่ประตู
อยู่ประตูแล้วเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งทุบ
ไม่เอาเชือกมัดอีกสักเส้นหนึ่ง
ทุบเดี๋ยว
เออกิ่งบนตะรถนั่งน่ะ
นะ
ต้นไม้กิ่งไม้นะมันติด
กิ่งไม้น่าจะมีมีดตัดเนาะ
เออ
ดึง save ด้วยนะ save ด้วยนะ
ติดหลังคาติดหลังคา ล็อกไว้เลย
save ด้วย
มัดมัดมัดหลังอีกหน่อย
มัดหลังอีก
จะกันหลุด
อย่าไปอยู่หลังรถนะอยู่หน้ารถนะ
เดี๋ยวมันปีนได้อยู่ คือมันปีน ว่าเราเอาล้อหนาอีกนะให้มันขึ้นตะแคงไปเขาไปนู่นเลย
รถระวังนะรถไม่ก็ไม่เองเชือกก็ไม่มี
มันดีด
รถรถ ขึ้นเลยรถ ขึ้นฝั่ง
มันกิ่งไม้มัน ไม่กิ่งไม้เลย
ดึงทางนี้ขึ้นอีกทีนี้
ต้องดึงขึ้นนี่นะถ้ามันติดต้นไม้ต้องดึงร่องนี้
ขึ้นแล้ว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 
คนคนโคตรออกมาตรงนี้
รถ
รถ
หนูอย่าโยกมากนะหนูพี่จะร่วง
ขึ้นก่อนขึ้นก่อนคนขึ้นก่อน
รถเดี๋ยวรถทับนั่นน่ะล่วง
ดึงเลย
เดินตรงตรง
เลยแต่รถระวังแต่รถ
ไอ้รถระวังรถ
แต่รถไม่ออก
พอมาดึงมาดึงตูด
พอ
ดึงท้ายดึงท้ายเอาเปลี่ยนมาดึงท้าย
แต่รถไม่ลงก่อน เสี่ยงกระเด็น แต่รถมันจะดีดน่ะแต่รถ
เอาเอา
เดี๋ยว
อ่ะไม้จะดีดนะ
ให้รถลงซะ
เอาเชือกอันนู้นมา
ให้รถลงมาซะ
อืมอันตราย
มันอันตรายเนอะ
ครับ
รถลงมาซะมันอันตรายลูก
รถรถรถ
ให้มันลงมาซะ
ลงมาก่อน
ขึ้นเลยขึ้นเลย
เอาขึ้น
เดี๋ยวไม้จะดีด
ออกออกจากรถเลยออกจากรถเลย
ไม้มันดีดมันค้ำ
หัวไม้ไม่ดี
เดี๋ยวไม้มันดีด
อยู่ข้างล่าง
นะใช่ไหม
เออขึ้นข้างบนเลย
ไม่ใช่มันเกิดมันขาดไปมันจะ
เออ
เออ
โพดโพด
ขึ้นไปก่อน
เอ้ยพ่ออย่าเล่น
ขึ้นขึ้นไปขึ้น
อันตรายรถทับเนี่ย
ไปไปเกิดมันเชือกมันขาดมันอะไรมัน
เออเบี่ยง
รถไหลมาทับมือทำไงเนี่ย
เออทับแน่นอนเลยหนีไม่ทันหรอก
เกี่ยวเก่งนิดเดียวมันก็ไปเลยเด็ก โพดขึ้นเลย
ขึ้นอยู่บนกอไผ่ก่อน
ขึ้นไปฟังเลย
มัน มันเปิดประตูได้ไหมไม่เปิดเปิดประตูดูคนก็ได้
ลองเบิดเนาะ
อืมลั่นแล้วเนาะ
ตกกับรถมึงอะตกไปเถอะมึงตกไปเถอะตูดนั่นแหละถ้าตกไม้มึงไปเถอะเดี๋ยวมันก็อยู่ตรงนั้นแหละไม่ไปไหนหรอก
ลั่นแล้ว
เบานะเบาๆนะ
เอ้โพด
โคตรผี
โพด
มันจะหนี
เปลี่ยนแล้วคว่ำแล้วหนีด้วย
นี่โอ้ยแม่มันพลิก
โอ้ยดิ้นอีก
นั่นนะแต่รถ
อ๋อก็บอกให้ออกไปหาก็บอก
ต้องปล่อยเชือกฝั่งนู้นด้วยนะฝั่งนู้นดึงไม่อยู่
ทุบได้ไหมทุบเอาคนขึ้นมาก่อนได้ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยว รอ
นั่นแหละหมายถึงว่าถ้านั่นอ่ะ
รอรอตำรวจ ไม่เป็นไรยังไงก็เอาคืนไม่ได้หรอก
เพราะมันเห็นแล้วอ่ะ
รถเอ้ย ขึ้นมาว่ะ
เอออันตราย
มึงมึงมึงอย่าไปอยู่กับรถมึงต้องส่งเสียงบอกรถเขาก่อน
ไม่อย่างน้อยมันเห็นประตูรถแล้วไง
ทุบไม่แตกครับ ต้องเป็นหัวจิกอย่างเดียวเลย
อ๋อค้อนมาทุบ
อืมด้านหลังค้อน
มัดข้างหลังข้างหน้า
อืม
อืมหัวทุบไม่ไม่แตก
มัดตัวหนะมัดตัวกลางเลยนะมัด
ไม่เป็นไรหรอกเพราะว่าน้ำมันยุบเริ่มเริ่มยุบลงแล้วล่ะ
ถอยหลังนะมันเสมอขึ้นเลย
ตอนนี้อยากให้มีคน
อืมรอก่อน
อย่าให้หลุดอีกเด้ออย่าให้ขาดเด้อจะได้ โอ้ยมันจะงอย
มัดไว้ยังไอ้เชือกมัดใส่ต้นมะพร้าวไว้
ดึงผมไปพุ่นก่อนนะดึงปืนไปพุ่นก่อน
เอาแค่นั้นไม่ได้เหรอ
ว่าขาด
ว่าว่าแล้วไงบอกแล้วเอาแค่นั้นก่อนเพราะว่าพอได้ช่วยคนก่อน
อ่า
ช่วยคนก่อนไหม
เอาช่วยคนก่อนไม่ได้
เอาเชือกมัดรถ
ต้องดึงต้องดึงซ้ายขวาช่วยกันครับ
ยึดไว้ก่อน
ก่อนยุบไปก่อน
ไม่ใช่หรอกเพราะน้ำยังไงมันก็ยุบอยู่แล้วไม่ไปไหนแล้วน้ำอ่ะ
มัดมัดข้างล่างได้ไหมมัดข้างล่างใต้น้ำได้ไหม
อืม
มัดข้างบนมันไม่มีแรงดึง ดึง
เออขอให้ขอให้ทุบกระจกก่อน
อ่ะเปิดได้เปิดได้เปิดได้
เปิดได้แล้ว
เฮ้ยช่วยหน่อยช่วยหน่อย
ช่วยหน่อย
คนจับไปด้วยนะ
เอาจับจับจับอ่ะ
ช่วยคนก่อน ช่วยคนก่อน
เออ บอกไม่ฟัง
ล่วง
ช่วยคนก่อน
ดึงไว้ก่อนนะไอ้เชือกอะตึงๆไว้ก่อน
คนจับประตูไว้ด้วยคนหนึ่งอ่ะ
ประตูรถ
จับประตูจับประตูไว้
เออนั่นไปแล้วไปแล้วไหน
ต้องขึ้นจับตรงประตูหน้าคนหนึ่งอ่ะ
ไปจับประตูเหยียบไว้ นั่นแหละ
เดี๋ยวลงไปปิดหัวลงไปอีก
ช่วยทำอะไรไม่เป็นล็อกเอาใจช่วย
อย่าขึ้นไปเยอะเผื่อเชือกขาด
รถไปปล่อยไม่งั้นแหละถ้างั้นเอาคนขึ้นมาก่อนไง
โทษอะทำไมมาอยู่ฝั่งนี้วะบอกไอ้โทษอะไม่เชื่อเลยว่ามันเป็นยังไงวะ
มัดรถไว้มัดรถไว้
เออก็มันปิ
เดี๋ยวมันพลิกมาไงทำไงเชือก
แต่เชือกขาดไม่คิดเลยได้
มัดรถยังน่ะมัดไว้ยัง
ไอ้โพด
คน
โพด
คนชื่อนั้นน่ะคนนั้น
เอาละหลายคนหน่อยช่วยกันละหลายคนหน่อยข้างนอกอะ
เออกันเลยเลย เชือกเชือกขาดแล้ว
โคตรขึ้นไป
คนไปรับอยู่
โคตรอย่าอยู่ข้างหลัง
เอาคนเอาไปขึ้นไปข้างบนก่อน
หลายคนอยู่แล้ว
มีไหมมีคน
มีนี่เนี่ย
นี่แหละ
เอาขึ้นไปแล้วคนหนึ่งนอนอยู่ข้างบน
ของม่วงห้าจากของม่วงห้าสอง
เอาจะมุดมาทำไมลูกพี่
ตอนนี้ เห็นรถแล้วแต่คนยังอยู่ติดในรถประมาณสามสี่คน
ดู ดูห่อเลย ไม่มีอะไรมีแต่ห่ออย่างเดียวเลย
จับประตูไว้นะ
ตอนนี้มองเห็นรถแล้วกำลังเปิดประตูเอา คนออกจากรถว่าติด คนติดอยู่ในประมาณสามสี่คน
ที่ไม่ใช่แน่ๆที่ไม่ใช่ไปรษณีย์เราหรอเนาะน่าจะเคอรี่
อ่ะ
ให้เด็กน้อยหรือว่าไง
อะไรแบบอะไร
เฮ้ย
ช่วยกันหน่อยครับข้างหลังนะครับผู้ชายครับแข็งแรงช่วยกันหน่อยครับช่วยกันหน่อย
ไปรษณีย์เหรอ
ให้เขานอนดี
แต่รถยังไม่ขึ้นแต่ตอนนี้ก็เอางัดเอาคนออกขึ้นมาก่อน
เอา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 หน้าลงดิน้
คนเดียว
คนเดียว
มีชาวบ้านแล้วก็ทีมงานของเราร่วมลงไปร่วมด้วยครับ
เจ้าหน้าที่เขาด้วยเจ้าหน้าที่
ำเจ้าหน้าที่ เจ้าหน้าที่
เดี๋ยวเดี๋ยวมีอะไรรอให้เขาดีๆไหมล่ะ
สองแปดครับมีกู้ภัยเข้ามาช่วยด้วย
พี่โส